สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพล ปรีสงค์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคัมภีรภาพ เกิดประกอบครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันวิสา เนียมแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภริญณภัทร ตู้แก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธมนต์กาญ ศุภผลา วันนี้เราจะมานำเสนอกังหันน้ำครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ครับ
มีไม้ไอติม ปืนยิงกาว ฝาขวดน้ำ ช้อน ขวดน้ำ หลอด แล้วก็กล่องพลาสติกค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ครับ
อ่า สิ่งประดิษฐ์นี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรคะ
บำบัดน้ำ
บำบัดน้ำเสีย
น้ำเสียครับ
เสียครับ
ค่ะ
บำบัดน้ำเสีย
แล้วก็ทำให้อากาศทำให้
น้ำมีอากาศครับ
น้ำมีอากาศครับ
เติมออกซิเจนเข้าไป ก็คือมันเติมยังไงอะ
ก็คือควักน้ำขึ้นมาครับให้มันโดนอากาศ ควักมาจากข้างในครับ
อ๋อ อันนี้มีแนวคิดมาจากกังหันน้ำชัยพัฒนาเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วมอเตอร์มันทำหน้าที่อะไรบ้าง
ดูดน้ำขึ้นมาครับ
ดูดน้ำขึ้นมาครับ
อ๋อ
ดูดจากน้ำลึกที่มันไม่โดนอากาศให้มันขึ้นมาโดนอากาศครับ
ในนี้เราเสียบหลอดเข้าไปในมอเตอร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดูดน้ำก็คือเอาพลังงานจาก power bank เดี๋ยวนี้สอต่อตรง power bank เลย ไม่ต้องใช้ถ่านใช้แบตเตอรี่อะไร
ครับ
นะเอาใส่หลอดพ่นเข้าไปใส่ขวดใช่ไหมคะ แล้วน้ำก็พ่นออกมาที่ช้อนอีกทีหนึ่ง ช้อนก็หมุนเนาะหมุนไปเรื่อยๆ เมื่อกี้นี้ครูบอกไปแล้วว่า อันนี้มันเหมือนกับเอ่อผลิตกระแสไฟฟ้า อันนี้ที่มันหมุนหมุนไปเรื่อยๆ มันจะถ้าเรามีขดลวดทองแดงอยู่ตรงนี้ มันก็จะปั่นเป็นกระแสไฟได้ พอปั่นสะสมเป็นกระแสไฟได้ มันก็จะหมุนกลับมาที่มอเตอร์ เราไม่จำเป็นต้องใช้ power bank อันนี้คือต่อยอด แต่ว่าไดนาโมอะไรเงี้ยที่เป็นลวดทองแดงเนี่ย มันก็เป็นความรู้พื้นฐานประถมเลย แต่ของเราเรียนแค่มอเตอร์อย่างเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อยอดในมปลายอีกทีหนึ่งอ่ะ แค่นี้ ถ่ายรูปรวมก่อน อ่ะ สวัสดีพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม อืมรูป